เซลล์ที่สุดยอดอ่ะเขาจะมีทัศนคติเป็น positive positive attitude ใช่ครับ วันนี้นะผมทำชุดวิดีโอนี้มานะ อาทิตย์นี้ผมจะเน้นตรง mindset เป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่า mindset สำคัญมากถ้าคุณจะปิดการขาย อย่างแรก positive attitude อันนี้คืออะไรครับ ถ้าเรามีทัศนคติเป็น positive ถ้าลูกค้าต่อว่าทำอะไรผิด เราจะคิดวิธีว่าเฮ้ยเราจะเปลี่ยนโอกาสนั้นนะเป็น positive ยังไง ยกตัวอย่างนะ สมมุติลูกค้าไม่พอใจ ต่อว่าคุณมากเลย โอเค เราแก้ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรา positive เราจะเห็นช่องโอกาส เฮ้ย ลูกค้าไม่พอใจตรงไหน อันนั้นเป็นช่องโอกาสที่เราสามารถมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในบริษัทเราได้ ใช่ไหมแล้วเราทำให้ช่องนั้นน่ะที่มันมีปัญหาเราแก้ได้ ถ้าเรา positive attitude เราจะเห็นว่าลูกค้าที่ต่อว่าเราหมดทุกคนมันเป็นช่องทางให้เราพัฒนามากขึ้น แต่ถ้าคุณมี positive attitude ถึงคุณจะหาช่องทางได้นะ เห็นไหมวันนี้ผมก็ยิ้ม เพราะว่ามันเป็น attitude ที่ดีครับ เราแก้เสร็จแล้ว ตอนนี้ถ้าเรามี positive attitude ลูกค้าต่อว่าเราเราจะเข้าใจว่าโอเค เออ ใช่ว่ะเรา